กลับมาในช่วงสุดท้ายของ Money Biz ในวันนี้นะคะ เรามาหาโอกาสในการลงทุนกันหลังจากที่ภาวะเศรษฐกิจของโลกนั้นเริ่มฟื้นตัวนะคะ หลายคนจับตามองเกี่ยวกับการเพิ่มโอกาสในการลงทุนไปยังภูมิภาคที่น่าจับตาอย่างเอเชียด้วยเลยค่ะ ถ้าหากว่าถ้าใครสนใจนะคะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันกับทางด้านของ K-Expert ธนาคารกสิกรไทยกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้บริหารของ K-Expert คุณอรพรรณ บัวประชุมค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ต้องบอกว่าการลงทุนในเอเชียตอนนี้อาจจะเริ่มน่าสนใจมากขึ้น หลายคนเห็นตัวเลขการเติบโตของทางเศรษฐกิจในหลายประเทศของเอเชียเราดูแล้วเอ๊ะอยากจะกระจายการลงทุนออกไป ตอนนี้ใช่จังหวะหรือเปล่าความน่าสนใจของตลาดเอเชียตอนนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าในส่วนของตลาดเอเชียเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเลยที่บอกว่าน่าสนใจมากนะคะก็อย่างแรกเลยก็ต้องมาดูในเรื่องของการคาดการณ์ของ
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ ก่อน
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยก็มีการคาดการณ์ของทางเศรษฐกิจนะ โดยเฉพาะในส่วนของเอเชียนะคะที่ในส่วนของประเทศที่กำลังพัฒนาตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยมีการคาดการณ์สูงถึง
ค่ะ
หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าเทียบกับในปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่เพียงแค่
ครับ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาเทียบกับในส่วนของประเทศที่พัฒนาแล้ว ตรงนั้นเนี่ยมีการเติบโตอยู่เพียงแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ต้อง
อืม
อืม
บอกว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะจังหวะตรงนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ และเม็ดเงินจากต่างชาติอะไรต่างๆนานาล่ะคะ มันไหลเข้าไปเยอะแล้วหรือยังในตอนนี้ถ้ามันพออาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่น่าจะมองได้
อืม ค่ะ ถ้าในส่วนตรงนี้เนี่ยจากข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของ คิว อี เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการถอนเงินกลับไปหรืออะไรตรงนี้อาจจะเห็นว่าเอ๊ะเงินตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปเยอะแล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า
อืม
ในส่วนที่มีการดึงเงินกลับไปเนี่ยทำให้เราเห็นว่าในส่วนของเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัว แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าในส่วนของเอเชียเองเนี่ยรายได้หลักของภูมิภาคเอเชียก็คือในเรื่องของการส่งออกนะคะไปยังประเทศภูมิภาคเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยุโรปเองสหรัฐอเมริกานะคะรวมถึงจีนแล้วก็ทางญี่ปุ่นเองด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือประเทศคู่ค้าของเราก็เติบโต ซึ่งเอเชียก็มีประเทศคู่ค้าหลักๆในโลกที่เขาโตกันไปเราก็ได้
อืม
ใช่ค่ะ
อานิสงส์การเติบโตไปกับเขาด้วย
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วมีข้ออะไรที่เป็นข้อพึงระวังหรือเปล่าสำหรับการลงทุนในเอเชีย
ค่ะถ้าข้อพึงระวังจริงๆก็ต้องดูในส่วนสองปัจจัยหลักๆด้วยกันนะคะปัจจัย
ครับ
ค่ะ
แรกเลยก็จะเห็นว่าในส่วนของทางประเทศจีนเองเนี่ยก็มีในเรื่องของการเติบโตของเขานะคะตอนนี้อาจจะมองว่ามีการชะลอตัวก็เลยอาจจะมอง
ครับ
อืม
ว่าเป็นการกดดันในส่วนของภูมิภาคเอเชียด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทางประเทศอินเดีย
ค่ะ
ครับ
นะคะอินเดียเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาด้วยความรวดเร็ว
อืม
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อการเลือกตั้งหรือว่าผู้นำของเขานะคะคือเรามองว่าตรงนี้อาจจะทำให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยดีแต่ถ้าเกิดว่ามีผ่านช่วงตรงนี้ไปนะถ้าเกิดว่าไม่เป็นไปตามที่คาดเนี่ยอันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะ เป็นอีกเรื่องนึงอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะต้องเป็นห่วงตรงนี้ด้วยนะคะ
คือว่าตลาดหุ้นในเอเชียหลายตลาดขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างงั้นพอฟังแบบนี้หลายคนก็กลัวเลยว่าอุ้ยอย่างนี้เข้าไปซื้อ
ค่ะ จะตกรถไฟหรือเปล่าใช่ไหมคะ
หรือว่าจะติดดอยหรือเปล่า
อา
ถ้าเกิดไปซื้อตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังมองว่ายังได้นะคะ เพราะว่าเรายังมองค่ะว่าในส่วนของการคาดการณ์กำไรนะคะของบริษัทตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
ครับ
คะในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้านะคะ
ค่ะ
คาดว่าน่าจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้ว
อืม
อืม
ก็อาจจะทำให้ดูในเรื่องของราคาปัจจุบันนะคะเมื่อเทียบกับกำไรเนี่ยนะคะก็ในอีก สิบสอง เดือนเนี่ยยังสูงถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด เท่า
ค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่งก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะที่บอกว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง เท่าถ้าดูจาก
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็ยังเห็นว่าเรายังสามารถลงทุนในราคาที่ยังถูกอยู่ได้
เอ๊ะ ครับ คุณอรพันธ์ครับ เดี๋ยวก่อน ถ้างั้นเราตีความคำว่าเอเชียหน่อย เพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองตอนนี้ก็
อืม
เอ๊ะ ถ้าพูดถึงเอเชีย เอ๊ะ เราตีความไปขนาดไหน
ใช่
ค่ะ
เอเชียของเรานี่ครอบคลุมภูมิภาคไหนยังไงบ้าง
ค่ะ รวมอะไรบ้างค่ะ
ก็จะโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเอเชียเหนือนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ที่พูดคุยกันตรงนี้เนี่ยจะยกเว้นในส่วนของประเทศญี่ปุ่น
อืมจะ
นะคะเพราะเรามองว่า
อืม
ex Japan ออกไป
เป็น ex Japan ออกไปนะคะ
อ้าว แต่
ค่ะ
แต่ว่า
ว่ารวมฝั่งอินเดียด้วยเหรอครับ
จะรวมฝั่งอินเดียด้วย
อา
อา
นะคะ
ค่ะ
ถ้า ถ้ารวมฝั่งอินเดียนี่คือไปถึงไหนของอินเดียครับ ถ้าเกิดไปฝั่งนี้ อินเดีย ศรีลังกา บังคลาเทศอะไรเอาหมดเลย หรือว่าเฉพาะตลาดใหญ่
อันนี้จะเป็นตลาดใหญ่ๆที่เราคุยกัน
อ
อ๋อ
ใน
า
อา
วันนี้ค่ะ
ค่ะที่เอาคำ
ครับผม
คำนวณด้วยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วน เอ่อ การลงทุนที่นักลงทุนพอจะเลือกไปต่างประเทศแบบนี้แล้วเนี่ยก็กังวลเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมี เอ่อ ข้อกฎระเบียบอะไรต่างๆนะคะ ที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นแล้วผู้ลงทุนเนี่ยเลือกลงทุนในกองทุนต่างประเทศอย่างเอเชียได้วิธีทางไหนกันบ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าจะเลือกลงทุนตรงนี้ต้องบอกว่ามีสองวิธีหลักๆด้วยกันวิธีแรกก็คือการลงทุนด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าถ้าวิธีนี้เนี่ยก็ต้องติดต่อกับโบรกเกอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นเองเลยซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะต้องมีในเรื่องของการวางเงินนะคะอย่างน้อยๆก็ต้องมีทุนและสัก
อืม ค่ะ
ห้าแสน บาทซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่แต่ละบลจ.เนี่ยจะมีเงื่อนไขยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะต้องมีในเรื่องของการที่เปิดบัญชีเงินฝากนะคะอาจจะเป็นในรูปของเงินตราต่างประเทศนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของเรียกว่าค่าโอนเงินนะในการที่จะไปลงทุนในต่างประเทศนี่มันแน่อยู่แล้วนะคะข้ามประเทศก็จะต้องมีเรื่องของค่าธรรมเนียมการโอนเงินอย่างน้อยๆก็อาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แปดร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย บาท
ต่อ
อา
ต่อครั้งแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมการซื้อการขาย
ครั้ง ค่ะ อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปลงทุนในประเทศอะไรก็จะมีในเรื่องของอัตราค่าธรรมเนียมที่แตกต่างกันไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นการลงทุนทางอ้อมนะซึ่งวิธีนี้ต้องบอกว่านักลงทุนหลายๆท่านก็นิยมกันมากนะคะเนื่องจากว่าใช้เงินลงทุนค่อนข้างน้อย
อืมค่ะ อืม
นะคะประกอบกับมีหลากหลายกองทุนหลากหลายนโยบายให้เราเลือกได้มากกว่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่เขาเรียกว่าเป็น feeder fund
ค่ะ
นะคะก็คือการที่กองทุนเนี่ยระดมเงินลงทุนของเราตรงนี้มาแล้วก็ไปลงทุนในกองทุนหลัก
กองทุนแม่
กองทุนแม่เพียงแค่กองทุนเดียวซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็สามารถเลือกดูได้นะคะว่ากองทุนหลักตรงนั้นลงทุนในอะไรเรานิยมชมชอบตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ
ส่วนใหญ่ก็เขาจะไปลงถ้าประเทศไหนก็ประเทศหนึ่งไปเลยใช่ไหม
อืมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องดูในเรื่องของนโยบายตรงนั้นนะคะว่ากองทุนตรงนี้เนี่ยอาจจะไปลงทุนหลากหลาย
คะ ก็จะ อืม ค่ะ
นะคะในทวีปเอเชีย
อืม ค่ะ
นะคะแต่ว่าจะไป under อยู่ในกองแม่กองนี้กองเดียวเท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
ครับผมซึ่งจริงๆการลงทุนใน Feeder Fund ก็มีข้อดีหลายอย่างทีเดียว
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปลงทุนเอง ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับกฎระเบียบในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดอยากจะไปลงทุนใน Feeder Fund แบบนี้ ตอนนี้เรามีทางเลือกมากแค่ไหนครับ
จริงๆมีหลากหลายกองทุนให้เลือกนะคะโดยเฉพาะเนี่ยตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามีอยู่สักประมาณสิบเก้ากองทุน
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะในประเทศไทยแล้วก็ขนาดกองทุนเนี่ยรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาทแต่ว่าตรงนี้
อืม
อืม
นี่จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในภูมิภาคเอเชียยกเว้นญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะเลือก
ทำไมไม่ไปญี่ปุ่นเลย
ไปญี่ปุ่นเองเลยดีไหมหรือว่าจะไปจีนเองโดยตรงหรือไปอินเดียโดยตรงถามว่ามีหรือเปล่าอันนี้ก็มีด้วยนะคะโดยเฉพาะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ที่เลือกลงทุนเฉพาะแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะก็จะมีอยู่ประมาณยี่สิบสี่กองทุน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โอ้โฮ
ด้วยกันนะคะก็
ครับ
ค่ะ
จะเยอะกว่าแล้วก็ขนาดกองทุนก็หลักหมื่นนะคะ หมื่นแปดร้อย
อ๋อ
ล้าน
ครับ
กว่าล้านโอ้โฮ
นะคะแต่บางท่านก็บอกเอ๊ะ
เยอะนะ
แล้วมันไปเยอะที่ไหนล่ะก็ต้องบอกว่าอาจจะไปเยอะอยู่ที่ทางประเทศจีน
ค่ะ อา
นะคะประเทศจีนแค่ประเทศเดียวนะก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เก้าพันสามร้อย ล้านบาทแล้ว
โอ้โฮ
นะคะ
ค่ะ ก็มีทางเลือกให้พอสมควรเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันนักลงทุนพอจะเลือกออกไปลงทุนต่างประเทศแล้วเนี่ยต้องมีวิธีการดูแต่ละกองทุนอย่างไร เพราะว่าชื่อมันก็อาจจะคล้ายๆกันแต่เนื้อในหรือว่าความแตกต่างที่เราจำเป็นจะต้องดูมีตรงไหนบ้างคะ
อืม อ๋ออันนี้เนี่ยหลักๆเลยต้องไปดูที่กองทุนแม่นะคะว่ากองทุนแม่เนี่ยไปลงทุนที่ประเทศอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะพอเลือกได้แล้วว่าเป็นประเทศนี้นะคะก็ต้องดูอีกค่ะว่าประเทศตรงนี้ไปลงทุนในอุตสาหกรรมอะไรนะใช่อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะเนื่องเนื่องจากว่ามีหลากหลายกองทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกกองทุนที่เหมาะกับเราได้มากที่สุด
อืม
ครับผม
นะคะเพราะค่ะ
ได้ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณอรพันธ์มากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ การกระจายความเสี่ยงออกไปลงทุนในต่างประเทศนั้น จริงๆแล้วคุณผู้ชมต้องรับความเสี่ยงให้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าก็ต้องรับความเสี่ยงกับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนนั้นๆด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นการลงทุนระยะยาว สองถึงสาม ปีขึ้นไป ประเภท Day Trade นี่คงทำไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ต้องเอ่อได้ไอเดียไปนะคะจาก K-Expert ก็มาติดตามกันได้ใหม่นะคะในทุกๆวันพฤหัสบดีกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
นี่ ใช่ครับ
Money Biz ลงไปแล้วค่ะเราทั้งสามคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ